สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็ มาเฮ็ดแปลงนะครับแปลงที่ปลูก เห็ดตับเต่านะครับเนี่ย มื้อนี้ ให้รถไถเพิ่นมาไถมื้อเช้าแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งว่าผมเตรียมอีหยังแหน่ นะครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเฮ็ดแปลงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้รถไถมาปั่นครับ งัวครับเตรียมขี้งัวมานะครับ ขี้งัวแล้วก็ นี่ พันธุ์ปอเทืองครับปอเทือง ครับเอามาหว่านที่ปลูกนะครับหว่านปอเทืองให้เราดีมาปั่นครับ เดี๋ยวนี่แหละครับคือน้องสา สานี่นะครับที่สำหรับที่สูบน้ำ สูบน้ำขึ้นเพื่อว่าให้หดนี่แหละหดแปลงเห็ดตับเต่านะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิเตรียมก้อนฟาง เตรียมพร้อมนะครับดินแล้วว่านปอเทืองแล้วก็สิเอาฟาง คุ้มหนามันจักหน่อยเพื่อรักษาสภาพดินนะครับ เตรียมก้อนฟางนะครับว่าง เดี๋ยวสิเอาฟางคุ้มนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ก็ประมาณเกือบ งานหนึ่ง เราเมืองสาธิตนะครับถ้าได้ผลก็โอเคอาจจะเป็นแนวทางนะครับในการ เพาะเห็ด ตับเต่าขายนะครับเพราะเขามีแหล่งน้ำอยู่แล้วน้ำบ่ขาดนะครับ หดครึ่งหดพักนี่แหละนะครับลองเปลี่ยน อันนี้มันพอเป็นแหล่งอาหารนะครับของหมู่บ้านนะครับ คิดว่านะครับถ้ามีเห็ด กิหลีนี่ก็น่าจะขายได้นะครับ เห็ดตับเต่ากิโลละสองร้อยนะครับแถวบ้านเฮาบ่ต้องเอาแพงดอก ทึ่งให้พี่น้องกินน้ำนะครับ เฮียนละดอกสองดอกเลยก็ยิ้มแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมึงนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปรอรถไถมาเดี๋ยวจะปั่นแล้วก็จะว่านปอนะครับ ครับเนี่ยรถไถเริ่มแล้วปั่นแล้วบัดนี้ปั่นปั่นปั่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอา เม็ดปอเทือง เม็ดอาแปงเห็ดตับเต่าผมค่อยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะเอาเห็ด แต่ผมจะเอาเชือกนี่คุ้มอีกเชือกนึงโรยๆไว้ให้มัน รักษาความชื้นให้ดิน คอยดูนะครับพี่น้องเด้อ ลองเมืองลองเมืองปีแรกว่าผลไม่เป็นยังไง ครับเดี๋ยวให้ครับเพิ่นปั้นแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะเอาปอเทืองมาหว่านทีหนึ่งนะพี่น้องนะ หมดแล้วครับ ทีมงานคู่บ้านนอก ทีมงานคู่บ้านนอกกำลังมาครับ <laughs> ลูกเกษตรครับลูกเกษตรนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดก็ได้ อยู่แบบ หา พี่น้องขึ้นมาเบิ่งนะครับผม สาธิตให้พี่น้องเบิ่งนำว่าต่อไปเนี่ย เฮ็ดจังไดสิมีอยู่มีกิน พวกยายๆพวกป้าๆ <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งโครงการโครงการปลูกเห็ดตับเต่าบ้านนอก เอ่อทีมงาน ทีมงาน มาญาติพี่น้อง
บ่พอกับมาต้น
เนี่ย มาเบิ่ง มาเบิ่งโครงการปลูกเห็ดตับเต่านะครับ ไปกินก่อนรับแรกอย่าเฝ้าขายตอนนี้ให้มันผลผลผลิตก่อน เห็นผลผลิตซะก่อนเนี่ยพี่น้องกำลังมา มาเบิ่ง มากินข้าวปลาน้ำถือโอกาสกินข้าวปลาพร้อมคนยัง นี่พี่น้องเด้อ ปั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเม็ดปอเที่ยง นี่ครับเดี๋ยวผมสิวานเดี๋ยวคนปั้นลงอีกทีนึง
ช่วงนี้ว่านปอเทืองก่อนแม่นบ่
วานปอเที่ยงวานปอเที่ยง
เออสุด
วานปอเที่ยงมันขึ้นแล้วก็จังคอยพ่อซะ
ต่อ
ปอเที่ยงขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ ต่อไปเฮากะ เอาเชื้อเห็ดมาหว่าน
เออ ว่านตัวตัวนี่เด้อ
เอาหนาหลายเดี๋ยวสิ อันนี้อีก ผลเป็นยังไงเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวเรียกกินพ่อพ่อ นี่มาเล่นขี้ มันก็มาเล่นขี้เนี่ย ฟานขี้งัวใส่ อาหารเห็ดอาหารเห็ด <laughs> เห็ดที่ได้ดอกใหญ่ๆครับหลังจาก ว่านขี้งัวแล้วบาดนี้ก็สิเอาฟางมา ห้อยหนามันบางๆครับ เนี่ย เอ้ย พวกป้าพวกตา มื้อนี้ลงแขกลงแขกเด้ออย่าฝ่าเป็นลมเด้ออย่าฝ่าเป็นลม <laughs> เออในเตรียมการตั้งแต่ตอนนี้ล่ะพอดีตอนรับหนาฝนพอดีฝนตกมากอะ เก็บเห็ดพอดีดำหน้าพร้อมแกงเห็ดพร้อม เออ เออ เอ้ยังก่อนปอเทืองมันอันนี้ละแค่นี้ละ ให้ปอเทืองมันขึ้นได้น้ำ บาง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 
เสียนจะหนาโพด
หนาโพดหนาโพดเอาพ่อมันผิวผิวเสียนะป้าพี่มาพี่พี่แม่มา ถอยมาถอกบ้านว่า อุทุมพรพิสัยแปลงแรกแปลงสาธิตแปลงสาธิตเห็นนะพี่น้องเมืองแปลงสาธิตแปลงสาธิตเห็ดตับเต่า ครั้งแรกของหาดน้องว่า เนี่ยแปลงเห็ดตับเต่า
กำลังสตาร์ท
แปลงแรกกำลังสตาร์ทครั้งแรกเพื่อหยังให้พี่น้องเป็นตัวอย่างแล้วก็ที่ได้เฮ็ดกัน เป็นแนวทางครับมันขึ้นทั้งที่ก็ พอเดี๋ยวสิมาว่านเพียงเห็ดอีกตอนเห็ดตับเต่าขึ้น โอ้ย
เอ้ยนี่นะ แปลงสาธิตนะนี่แปลงสาธิตนะพี่น้องเด้อ
นี่ละเทื่อแรกเทื่อแรก
สาธิตเห็ดตับเต่าครั้งแรกพาพี่น้องมาเฮ็ดเป็นตัวอย่างกัน
เทื่อแรกเทื่อแรกได้นี่
เทื่อแรกแห้งมัน
เดี๋ยวต่อไปก็เวลากันสิเฮ็ดกับพากันเฮ็ดเองเลย แต่บ่แม่นซ้ำ
<laughs> มันแม่นบ่แล้วว่าซั่น
คือบางแท้มันแม่นบ่หรอวะ
ครูว่าก็ว่าบ่
แต่ว่าหอบเฟืองมาอีกแล้วบัด
พอพอพอบางๆเพราะว่าเดี๋ยวเห็ดปอเที่ยงมันสิบ่ขึ้น
ก่อนนึง
ทายทายส่งไปเพราะลูกข่อยขวนได้แนมเห็นแม่ทำงานเนี่ย
พูดไปมาอีก
เดี๋ยว
เอาล่ะพ่อพ่อพ่อ
แม่บ่ได้ขี้ข้านเด้อว่าซั่น
พ่ออย่าหนาหลายอย่าหนาหลายปอเที่ยงสิบ่ขึ้น
บ่แม่นคนขี้ข้าน
ปอสิบ่ขึ้นเด้
คุณนายตรวจสอบอย่าให้เป็นก้อนเด้อ
พอเคลียร์ตัวใดที่มันเป็นกองกอง
เอาใหม่มาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอ๊ะ บ่งามบ่งามเหมือนหูไปพี่น้องหลายปานนี่ <laughs>
พี่น้องหลายปานนี่อบอุ่นนะ
บ่งะ
บ่
สัน
มาบ่ออกให้มันหูไป
คันว่าบ่งามก็
บ่ยังสิได้กินทั้งเห็ดฟาง
ขาดทุนก็บ่เป็นหยังดอก
ฮะได้กินทั้งเห็ดฟางได้กินทั้งเห็ดตับเต่า
ขาดทุนบ่เป็นหยังให้มีกำไรแน่ก็พอ <laughs> โอ้ดาบโก้ยนี่มันเว้ย
โอ้ย เห็ดแหล่งแรงอาหารเนาะสิไปแล่นหารับจ้างหยัง ไปรับจ้างหาเงินก็มาซื้อกินคือเก่าก็เฮ็ดกินเลยแหละเนาะ
นี่เมาเบียร์บ่คือบ่แห้งคือเก่า
ไป
บางๆได้บางๆบางๆ
เย้
ว่า
<laughs> ครับพี่น้องบัดนี้ คือขั้นตอนสุดท้ายครับบัดนี้วางระบบน้ำก่อนนะครับพ่อ ใส่หัวสปริงเกอร์นะครับตาเพิ่น เตรียมวางอุปกรณ์ เอาพ่อซุ่มๆครับพ่อให้เชื้อเห็ดมันวิ่งได้นะครับให้ต้นสโหนมัน ต้นไอ้ปอเทืองมันขึ้นนะครับ นี่วางเรียบร้อยน้องก็มาซอย เป็นแปลงสาธิตแปลงสาธิตในพื้นที่ก่อน พอเป็นแนวทางครับผม จัดเชื้อเห็ดเตรียมหยังมาให้แล้วเรียบร้อยว่า เป็นแนวทางในการอันนี้พอได้เป็นตัวอย่าง เห็ดฟาร์มเห็ดเห็ดตับเต่า นี่แหละกำลังว่างท่อว่างหยัง ถ้า มันเกิดความชื้นเนาะพอ ต้น บ่อเทืองต้นสโหนมันใหญ่ขึ้นปุ๊บเราก็สิได้ รักษาความชื้นได้ก็บ่ได้เปิดตลอดหรอกครับแต่ว่าวางระบบน้ำไปก่อนเพื่อให้มัน ให้มัน ให้ความชื้น นะเอาเฟืองปกไว้แล้วรอแต่ปอเทือง ปอเทืองมัน ใหญ่ขึ้น พอได้เป็นพี่เลี้ยงให้เห็ดตับเต่าเนาะ นะครับ เนี่ยพาพี่น้องมาเห็ด เดี๋ยวค่อยติดตามนะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วตอนนี้รอแต่ปอเทืองมัน ขึ้นประมาณจะเพียงแอลเนี่ย ก็เข้าหนาฝนพอดีก็จะเอาเสื้อเห็ดมาลงบาดนี้ ก็โอเคเลยบาดที่นี่นะครับ นะพี่น้องเนาะ แค่นี้แหละครับเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับมันเป็นดอกเป็นหยังเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึง เดี๋ยวฝากตาฝากหยังไว้ให้เพิ่นดูแลให้ พอเฮาก็มีเวลาหน่อยเนาะก็เฮ็ดจังได ตาเพิ่นมีเวลาอยู่นี่ เพิ่นก็สิดูแลให้ นะเป็นแนวทางในการต่อไปถ้ามันได้ผลผลิตคือว่า มันประสบความสำเร็จก็ ว่ากันนะครับเฮ็ดเป็นธุรกิจไปเลยบัดที่นี่พอได้ เป็น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปพี่น้องว่าหั่นล่ะซุ่มที่มาพี่น้องมาซอย ลงแขกกันว่าหั่นจะได้ เป็นแนวทาง ต่อไป นี่ล่ะเป็นการสร้าง อาชีพสร้างรายได้ ลองเบิ่ง <laughs> นะครับเพราะว่าได้แนวทางมาจากนั่นแหละจากอยุธยานะครับพี่น้องเนาะแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ